4 เหตุผลทางจิตวิทยาที่ทำให้เขาชอบคุณมากขึ้น สวัสดีครับ ผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำข้อแรกนะครับ เรียกว่านะครับ reciprocal นะครับ liking นะครับ reciprocal liking นะครับ วิธีการนี้นะครับให้เรานะครับหลอกเขานะครับ เวลาเจอเขานะครับ ให้เราเนี่ยทำรู้สึกว่าโอ้โหดีใจที่สุดนะครับที่ได้เจอเขานะครับทำไมถึงโชคดีจังเลยได้เจอคุณนู่นนี่นั่นเนี่ยฉันน่ะอยากเจอคุณมาตั้งนานแล้วนู่นนี่นั่นนะครับ เทคนิคนี้นะครับคือเป็นการที่คนเรานะครับจะรู้สึกดีนะครับ ถ้าเกิดใครเนี่ยรู้สึกดีกับเราก่อนนะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาเราเจอเขานะครับทุกครั้งนะครับ ให้เรารู้สึกว่าโอ้โหแบบว่าเหมือนกับเจอดาราเกาหลีที่คุณชื่นชอบนะครับ แบบว่าโอ้ชอบมากๆเลยเป็นแฟนคุณนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยครับเป็นแฟนคลับนะครับ เป็นแฟนคลับคุณนู่นนี่นั่นนะครับเขาจะรู้สึกว่าเออทำไมเขาถึงชอบคุณจังเลย เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับ เพราะว่าคุณน่ะชอบเขาก่อน แล้วคนเราชอบให้คนน่ะชอบเรานะครับ เราก็จะรู้สึกดีกับเขา อันนี้คือข้อแรกครับ ข้อที่ 2 ครับ talk about your similarity นะครับ คือนะครับให้เรานะครับหาจุดเหมือนนะครับกับเขานะครับ ไม่จำเป็นต้องจริงก็ได้นะครับ แต่จริงไว้ก็ดีนะครับ แล้วนะครับให้เราบอกว่าเอ้ยเรามีอะไรเหมือนกันเลย เอ้ยคุณมีน้องสาว ฉันก็มีน้องสาว อ๋อคุณคนภาคเหนือ ฉันก็คนภาคเหนือ อ๋อเธอไปโรงเรียนคริสต์มา ฉันก็ไปโรงเรียนคริสต์เธอเรียนเอกภาษาอังกฤษ ฉันก็เรียนเอกภาษาอังกฤษอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หาจุดเหมือนนะครับ เพื่อจะคุยให้เขานะครับ เพราะว่าในด้านจิตวิทยานะครับ คนเราจะชอบคนที่มีอะไรเหมือนกัน แล้วเอ้ยทำไมบังเอิญเหมือนกันจังเลย เนี่ยฟ้าประทานมาแน่เลย เขาจะคิดอย่างนี้ครับ ข้อที่ 3 ครับสำหรับผู้หญิงนะครับ show some skin นะครับ เวลาเจอเขานะครับ ให้เรานะครับ เปิดเนื้อให้เขาเห็นบ้างนะครับ แต่ไม่ใช่โป๊นะครับ ครูสอนเสมอนะครับเซ็กซี่ไม่ได้หมายความว่าโป๊นะครับ คุณสามารถเปิดเนื้อไหล่ได้นะครับ แบบนี้ก็เซ็กซี่แล้วนะครับ เพราะว่าในด้านจิตวิทยาเหมือนกันครับ ผู้ชายนะครับมองตัดสินด้วยภาพอยู่แล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดเขาเห็นนะครับ ผิวของคุณเนียนๆนะครับ แล้วทำให้เขาจินตนาการนะ อย่าไปเปิดนะครับ ถ้าเปิดเขาจะไม่มีทางจินตนาการมันเห็นหมดแล้วทำไมต้องจินตนาการนะครับ คุณจะต้องเปิดนะครับ ให้เขานะครับไปจินตนาการนะครับ อย่าลึกเด็ดขาดนะครับ แล้วเขาจะชอบคุณมากขึ้นครับ ข้อที่ 4 ครับ give other guys the time of the day นะครับ คือหมายถึงคุณไม่ได้คุยกับเขาคนเดียวครับ อันนี้ระยะที่ยังไม่เป็นแฟนกันนะ ถ้าเป็นแฟนกันแล้วไม่ได้นะครับ ยังไม่เป็นแฟนกันนะครับ คุณห้ามคุยกับเขาคนเดียวเด็ดขาด คุณจะต้องมีคุยกับคนอื่นบ้างแม้คุณไม่ชอบหรอก แต่คุณจะต้องมีให้เขารู้ว่าเราไม่ได้คุยกับเขาคนเดียวนะครับ มันจะได้ไม่เป็นของตายนะครับ เขาถึงอยากไล่ล่าเรานะครับ คุณถึงจะดูเป็นคนที่มีคุณค่า มีคุณภาพ คนอยากได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเขาเห็นว่าคุณเป็นของตายไม่มีใครอยากได้นะครับ แล้วใครจะอยากได้คุณครับ คนเรานะครับ ยิ่งเห็นใครอยากได้อะไร คุณยิ่งอยากได้นะครับทำไมต้องแย่งซื้อกัน เพราะว่าเฮ้ยมีแต่คนอยากได้ ดังนั้นนะครับ เอาไปใช้กันนะครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักนะครับ สามารถปรึกษาครูได้เบื้องต้นฟรีนะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูนะครับ แตะลิงก์ครับ เป็นกำลังใจทุกคนครับ สวัสดีครับ